Alright, alright, alright.
ค่ะวันนี้แจ๊ดก็ได้สั่งนะคะ สั่งหม้อจากเว็บ Shopee นะคะ ก็วันนี้ก็สั่งประมาณ หลายวันแล้วค่ะเพิ่งได้ของวันนี้ วันนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ก็แพ็คมา แพ็คใส่กล่องมาสองชั้นนะคะ นะคะก็เป็นหม้อเนาะหม้อแบบ หม้อแก้วนะคะสีเหลือง นี่ค่ะก็ประมาณ หม้อแก้วสีเหลืองนะคะสวยมาก ราคาถูกใจมาก อันนี้ราคาประมาณ เอ่อ นี่นะคะก็เป็นหม้อสี เหลืองนะคะก็เป็นหม้อแก้วเนาะสวยมากทรงสวยนะคะ ความหนาก็โอเคนะคะราคาก็ประมาณ รวมค่าส่งแล้วนะคะก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะห้าสิบเก้านี่แหละประมาณเนี้ย นี่นะคะความหนาของเขา สวยค่ะ ทรงนี้สวยมากนะคะเหมาะ หม้อนี้ก็ประมาณประมาณน่าจะสิบสองเซน เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะส่วนฝานี่ก็ฝาก็สวยสีสวยค่ะ เนี่ยใช้เวลาสั่งค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะคะเพราะว่า อ่า import มาเนาะนี่นะคะเป็นหม้อแก้วสวยสีเหลืองสวยสีเหลืองทองสวยมาก เนี่ยความหนาของฝาโอเคนะคะ หนามาก ส่วนหม้อนี้ก็ถูกใจค่ะ เวลาสั่งก็ใช้เวลานิดนึงนะคะก็ชอบค่ะชอบสมกับการรอคอยเนาะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.